วันนี้โยมเอามะละกอมาถวายวัดลูกใหญ่ดีเหลือเกินชีวิตเราก็แบบนี้แหละโยมมีสุขบ้างไม่สุขบ้าง เดี๋ยวลูกที่ไม่สุขก็กำลังจะสุข นะก็ขอให้ชีวิตเรานะถ้าหากว่าใครที่ยังไม่สุขคำว่ายังไม่สุขนะก็หมายความว่า มันยังไม่พร้อมที่จะทานชีวิตคนบางคนเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะทานจริงๆนะ คือยังไม่พร้อมที่จะประสบความสำเร็จยังไม่พร้อมที่จะชนกับปัญหายังไม่พร้อมที่จะเจอกับอุปสรรคมากมาย นะมะละกอลูกเนี้ยเขาสุขเขาผ่านเขาผ่านการดิบแบบนี้มาแล้วชีวิตเรามันก็มีสุขบ้างไม่สุขบ้างงั้นวันนี้ถ้าหากว่าเราเจอเรื่องดิบๆเจอคนดิบๆเจอคำพูดคำจาเจอกิริยาเจอท่าทาง เจอใช้ชีวิตกับความดิบของสังคมเราก็พยายาม ใช้สังคมที่ดิบๆนั่นแหละบ่มเพาะให้เราสุขให้ได้สักวันหนึ่งสักวันหนึ่งเราทุกคนจะสุขสุขกอไก่ก็คือสุขพร้อมที่จะทานชีวิตต้องพร้อมเสมอที่จะเจอกับปัญหา ในวันนี้โยมนำมะละกอมาถวายวัดก็ อนุโมทนาบุญขอให้ชีวิตเข้าใจคำว่าสุขว่าวันนี้เราก็สุขบ้างไม่สุขบ้างก็ขอให้ บ่มเพาะความสุขกันไปอย่าด่วนที่จะสุขเร็วเกินไปเพราะว่าสุขเดี๋ยวมันก็จะเน่าแล้ว แต่ก่อนที่จะเน่าเราจะต้องใช้ประโยชน์จากความสุขให้เต็มที่ให้ได้ก่อนก่อนที่ชีวิตเราจะตายจากโลกนี้ ขอให้ตั้งใจสร้างความดีกัน